สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆชวนขนลุกในช่องชลอเล่านะครับ เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ ผมต้องพาทุกคนย้อนกลับไปในช่วงเดือนกันยายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ และเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ที่เกิดขึ้นกับคนที่ผมรู้จักคนหนึ่ง ผมขอเรียกเธอว่าคุณฟ้า คือคุณฟ้านะครับ เป็นพนักงานที่ทำงานอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมนวนคร จังหวัดปทุมธานี และเธอก็ได้มาเช่าห้องพักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ผมขอไม่บอกชื่อนะครับ แต่ผมจะใบ้ให้รู้ว่าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้มีชื่อเรียกห้าพยางค์ อยู่ติดกับถนนพหลโยธินฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานคร ข้างหลังเป็นคลอง เดินข้ามสะพานไปก็จะเป็นตลาด และอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ไม่มีศาลพระภูมิเจ้าที่หรือพระประธานแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อช่วงเดือนกันยายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ คุณฟ้าเป็นคนต่างจังหวัด และได้มาทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมนวนคร จังหวัดปทุมธานี และเธอเองก็ได้มาเช่าห้องพักอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ตัวเธอได้เช่าห้องอยู่ที่ชั้นสี่ ห้อง สี่หนึ่งสอง ในราคาห้องละ สี่พัน บาทต่อเดือน ในห้องก็จะมีแอร์ พัดลม ตู้ เตียง และเครื่องใช้ต่างๆ ซึ่งใช้งานได้ตามปกติ และทางอพาร์ตเมนต์ก็ได้ทำสัญญาเช่า หก เดือน มัดจำล่วงหน้า หนึ่ง เดือนให้กับเธอ วันแรกที่คุณฟ้าเข้าไปอยู่ คุณฟ้าก็เก็บของจัดห้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เธอก็กะว่าจะเอาธูปเทียนพวงมาลัย ดอกไม้ ไปไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง เพื่อขอให้ปกปักรักษาตัวเธอในขณะที่อยู่ที่นี่ แต่ผลปรากฏว่าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ไม่มีศาลพระภูมิเจ้าที่หรือพระประธานให้เธอได้กราบไหว้แต่อย่างใด เธอก็เลยกลับขึ้นห้อง และได้สวดมนต์ไหว้พระขอพรกับพระที่เธอพกติดตัวใช้ห้อยคอไว้ตลอดเวลา ก็ทำให้เธอสบายใจขึ้น มีอยู่วันหนึ่งครับ วันนั้นน่ะเป็นวันหยุด คุณฟ้าก็นอนพักอยู่ในห้อง และเธอก็ได้โทรศัพท์กลับไปคุยกับพ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัด ในระหว่างที่คุยกับพ่อแม่อยู่นั้น พ่อของเธอได้พูดขึ้นมาว่า ลูกอยู่กับใครหรอ ลูกคุยกับคุณยายไปก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวพ่อจะออกไปทำธุระ เย็นเนี้ยเราค่อยคุยกันก็ได้นะลูก และเธอก็วางสายจากพ่อ แต่ตอนนั้นเธอก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เธอคิดว่าพ่อคงหูฝาด คงได้ยินเสียงแว่วๆลมเพลมพัดจากที่ที่พ่ออยู่ พอถึงตอนเย็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม พ่อของคุณฟ้าก็โทรกลับมาหา และถามเธอว่า คุณยายที่มาอยู่ด้วยกลับหรือยังลูก คุณยายคุยเสียงดังจนพ่อฟังไม่รู้เรื่องเลย พอคุณฟ้าได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ และบอกกับพ่อไปว่า ไม่มีคุณยงคุณยายอะไรที่ไหนทั้งนั้นนะพ่อ หนูอยู่คนเดียว พ่อหูฝาดไปหรือเปล่า พ่อก็ยังพูดต่ออีกว่า พ่อได้ยินเสียงคุณยายจริงๆนะลูก คุณยายเสียงดังมาก แต่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง สำเนียงเสียงพูดเหมือนคนจีนที่พยายามพูดไทย แต่ไม่ค่อยชัด และยังส่งเสียงกระแอมด้วย ให้พ่อเดาอายุนะ ก็คงจะประมาณแปดสิบกว่าๆนั่นแหละ เมื่อเธอได้ยินพ่อพูดแบบนั้น เธอเองก็ตกใจ และคิดไปอีกทางหนึ่งว่า พ่อคงหูฝาดแน่ๆ เพราะในห้องนี้เธออยู่คนเดียว ไม่มีใครเข้ามาในห้องของเธอเลย หลังจากวันนั้นอีกหลายครั้ง เวลาเธอคุยโทรศัพท์กับใคร ขณะที่เธออยู่ในห้องนี้ คนที่คุยด้วยก็จะบอกกับเธอว่า เขาได้ยินเสียงคุณยายพูดแทรกขึ้นมาตลอดเวลาเลย แต่ตอนที่เธอไปคุยโทรศัพท์ที่อื่นที่ไม่ได้อยู่ในห้องนี้ ก็เป็นปกติ คนที่คุยด้วยก็ไม่ได้เสียงคุณยายพูดแต่อย่างใด และคุณฟ้าก็เล่าให้ผมฟังต่ออีกนะครับว่า มีอยู่วันหนึ่งครับ วันนั้นน่ะมันเป็นวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันหยุดของเธอ ช่วงกลางวัน คุณฟ้าก็ไม่ได้ออกไปไหน อยู่ห้อง เก็บกวาดห้อง อยู่ห้องทั้งวัน ช่วงเย็นก็ออกไปซื้อของที่ห้างแห่งหนึ่ง พอซื้อของเสร็จก็กลับมาทำกับข้าวกับปลาทานข้าว พอถึงเวลาห้าทุ่ม คุณฟ้าก็เข้านอนตามปกติ ในระหว่างที่คุณฟ้านอนหลับ เธอเองก็ไม่ได้ฝันหรือได้ยินเสียงอะไรที่ผิดปกติเลย ตื่นเช้ามา เธอก็รู้สึกสดชื่น และเตรียมตัวที่จะไปทำงานตามปกติ พอเธอเปิดประตูห้องเท่านั้นแหละครับ เธอก็พบว่าตรงประตูหน้าห้องของเธอ มีกระดาษ เอ สี่ ติดไว้ที่ประตู และในกระดาษแผ่นนั้น ได้มีข้อความเขียนไว้ว่า แจ้งเจ้าของห้อง รบกวนให้คุณยายเบาเสียงด้วยค่ะ คุณยายคุยเสียงดังมาก และหัวเราะเสียงดังมาก รบกวนห้องอื่นเขา พอคุณฟ้าได้อ่านข้อความนั้น ก็นึกถึงคำพูดของพ่อและทุกคนที่เคยได้คุยโทรศัพท์กับเธอ และบอกกับเธอว่ามีคนแก่อยู่ด้วยหรอ คุยแล้วฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง สำเนียงเสียงเหมือนคนที่คุยภาษาจีน เป็นเหมือนเป็นคนจีน แต่พยายามพูดไทย และคุณฟ้าก็ได้เอากระดาษแผ่นนั้นนะครับ ไปให้พนักงานที่ดูแลอพาร์ตเมนต์แห่งนี้อ่านว่าเกิดอะไรขึ้น พอพนักงานได้อ่านเท่านั้นแหละครับ พนักงานก็หันหน้าไปคุยกับพนักงานอีกคนหนึ่งว่า มันเกิดขึ้นอีกแล้วหรอ แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ คุณฟ้าก็เลยไปทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณยายที่ห้อง สี่หนึ่งสอง และขอให้คุณยายได้รับบุญกุศลที่เธอได้ทำ ซึ่งทุกวันนี้ ตัวคุณฟ้าเองก็ได้ย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์แห่งนี้แล้ว แต่ก็ยังสงสัยว่าที่ห้อง สี่หนึ่งสอง นะครับ มันเกิดอะไรขึ้น และทำไมทุกๆคนถึงได้ยินเสียงคุณยาย ทั้งๆที่คุณฟ้าอยู่ตัวคนเดียว ในวันที่คุณฟ้าเล่าเรื่องให้ผมฟังนะครับ คุณฟ้าก็ได้ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้ผมดู และกระดาษแผ่นนั้น ก็คือกระดาษที่มีคนเขียนข้อความแล้วเอาไปติดไว้ที่หน้าห้องของเธอนั่นเอง ในกระดาษแผ่นนั้นนะครับ ก็เขียนข้อความตามที่ผมเล่าให้ทุกคนได้ฟังเลยครับ ปัจจุบันนี้นะครับ อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ก็ยังเปิดกิจการอยู่ เวลาที่ผมผ่านไปแถวนั้น ผมเองก็มองและเกิดความสงสัยตลอดว่า มันเกิดอะไรขึ้นที่ห้อง สี่หนึ่งสอง เป็นยังไงกันบ้างครับ เรื่องนี้สยองและชวนขนลุกกันบ้างไหมครับ หากชอบเรื่องที่ผมเล่า กรุณากดติดตามช่องชลอเล่า เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องให้ผมด้วยนะครับ และอยากให้ทุกๆคนหมั่นสวดมนต์ทำบุญกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ